EP 33 เมื่อโฉมสะอางออกไปแล้วเขาก็ลองโทรศัพท์ขึ้นไปที่ห้องพักของพี่ชายก็ไม่มีคนรับสายลองโทรเข้ามือถือก็ได้ยินเพียงเสียงสัญญาณที่บ่งบอกว่าฝ่ายนั้นปิดมือถือราวกับว่าเขาต้องการจะหลีกหนีไม่อยากพบหน้าใครและไม่ต้องการให้ใครตามตัวเจอพอคิดถึงตรงนี้เคถึงกับเสียวสันหลังวาบเขาคาดเดาเอาไว้สองทาง คือหนึ่งพี่ของเขาอาจจะคิดสั้นหรือสองพี่ชายของเขาถูกลักพาตัวไปยังไม่ทันที่เขาจะคิดอะไรได้มากกว่านั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงตะโกนว่าท่านรองประธานคะขออนุญาตค่ะเข้ามาเคตะโกนตอบกลับไปเริ่มจะปวดหัวขึ้นมาตุบๆท่านรองคะวันนี้ท่านประธานมีนัดประชุมพิจารณาการจัดซื้อเครื่องมือครุภัณฑ์กับฝ่ายพัสดุ ผู้แทนบริษัทที่เข้าเสนอเครื่องมือมาพร้อมกันทุกบริษัทแล้วค่ะแต่ยังไม่เห็นท่านประธานเลยค่ะคุณกิฟก็ลาออกไปแล้วตอนนี้ไม่มีใครติดต่อท่านประธานได้เลยค่ะทำยังไงดีคะฟางรัวคำพูดออกมาเป็นชุดใบหน้าของเธอคล้ายจะร่ำไห้ออกมาอยู่มารอมารอและตอนนี้คนที่อยากจะร้องไห้ไม่แพ้เธอก็คือท่านรอง เขาถึงกับสูดลมหายใจเข้าลึกๆพลางร่ำร้องในใจว่าในฐานะที่เขาเพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งรองประธานบริษัทได้เพียง2 อาทิตย์ไม่ควรที่จะมาแก้ปัญหาที่โคตรใหญ่เบอร์นี้นะเฮ้ยคุณพี่ชายครับกรุณารีบกลับมาเถอะครับก๊อกก๊อกยังไม่ทันที่เขาจะได้ตอบคำถามฝ่ายพัสดุเรื่องการประชุมเสียงเคาะประตูห้อง พร้อมกับเสียงขออนุญาตก็ดังขึ้นอีกท่านรองประธานครับขออนุญาตครับเข้ามาเคเอ่ยอนุญาตพร้อมกับยกมือขึ้นนวดที่หว่างคิ้วเพื่อคลายความเครียดท่านรองครับทางบริษัท CJ ขอคำตอบเรื่องการต่อสัญญาเช่าตึกสำนักงานออฟฟิศว่าจะลดราคาให้เขาได้หรือไม่ ตอนนี้ท่านประธานไม่อยู่ท่านรองพอจะให้คำตอบเขาได้ไหมครับหัวหน้าฝ่ายอสังหาเอ่ยออกมาอย่างร้อนรนเรื่องนั้นเคยังไม่ทันจะเอ่ยวาจาให้ครบประโยคว่าขอเวลาให้ผมคิดหน่อยเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีกก๊อกก๊อกเข้ามาเคตะโกนบอกออกไปก่อนที่คนข้างนอกจะตะโกนขออนุญาตเสียอีก ท่านรองคะบริษัทโปรดักชั่นโฆษณาที่เราติดต่อไว้ขอ confirm งานคะ ตอนนี้ท่านประธานไม่อยู่ดิฉันติดต่อท่านไม่ได้เลขาก็ลาออกท่านรองช่วยพิจารณาตัดสินใจได้ไหมคะหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์เดินแทรกขึ้นมารายงานปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วต้องการการตัดสินใจอย่างเร่งด่วน ก๊อกก๊อกเคยังไม่ทันจะได้เอ่ยปากตอบเสียงประตูก็ดังขึ้นอีกครั้งให้ตายเถอะนี่มันวันอะไรกันเขาก้าวเท้าผิดข้างตอนออกจากบ้านหรือยังไงนะเข้ามาใครจะรายงานอะไรเข้ามาให้หมดสิ้นเสียงของรองประธานประตูก็ถูกผลักให้เปิดออกพนักงานกว่า10ชีวิตจากฝ่ายต่างๆก็พรวดเข้ามา แล้วพวกเขาเหล่านั้นก็แย่งกันรายงานปัญหาที่จะต้องได้รับการพิจารณาจากประธานบริษัทโดยด่วนซึ่งบัดนี้ยังไม่มีวี่แววของเจ้าตัวว่าจะเข้ามาบริษัทตอนไหนจึงเป็นเขาเองที่ต้องรับหน้าแทนท่านรองคะทางอย.เขาต้องการข้อมูลการจดแจ้งเรื่องการผลิตสมุนไพรกัญชา ผู้บริหารโครงการลาออกไปแล้วท่านจะให้ทำไงคะใครจะทำแทนท่านรองคะราคาน้ำมันสูงขึ้นดิฉันได้เสนอท่านประธานให้พิจารณาอัตราการเบิกจ่ายใหม่แต่ยังไม่เห็นเรื่องส่งกลับมาทางฝ่ายยานยนต์ต้องการเบิกจ่ายค่าน้ำมันแล้วค่ะท่านรองช่วยพิจารณาตัดใจให้แทนท่านประธานไหมคะควรเบิกจ่ายในอัตราไหนดีคะ ท่านรองครับคนงานในโรงบรรจุภัณฑ์ประท้วงขอขึ้นค่าจ้างแรงงานพวกเราจะทำยังไงดีครับท่านรองเคถึงกับกุมขมับหัวเขาปวดแจนแทบจะแตกอยู่แล้วเขาไม่รู้ว่าพี่คิงรับศึกหนักแบบนี้ทุกวันได้ยังไงสามารถควบคุมทุกอย่างให้สงบราบรื่นผ่านไปด้วยดีราวกับว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่อาจจะเขย่าภูผาให้สะเทือนได้ แต่ตอนนี้ภูผาที่เคยเป็นเสาหลักของบริษัทได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเดอะคิงกรุ๊ปก็แทบแตกเขาจะต้องตามตัวพี่ชายกลับมาให้ได้ก่อนที่เขาจะเป็นบ้าตายหยุดหยุดเคลุกขึ้นยืนยกสองมือขึ้นห้ามพนักงานทุกคนเงียบกริบรอคอยคำตอบจากท่านรองประธานอย่างใจจดใจจ่อ ขอให้ทุกคนกลับไปแจ้งแก่ทุกฝ่ายว่ารอท่านประธานกลับมาพิจารณางานประชุมด่วนอะไรก็ขอให้ยกเลิกไปก่อนแล้วท่านประธานจะกลับมาตอนไหนคะพนักงานหญิงคนหนึ่งร้องถามขึ้นอีกไม่นานขอเวลาอีกไม่นานเคฉีกยิ้มหวานใช้ประโยคยอดฮิตของผู้นำประเทศแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน เอาละทุกคนกลับไปก่อนเดี๋ยวท่านประธานกลับมาแน่ๆเขาบอกกับทุกคนแล้วแอบเติมท้ายประโยคในใจว่ากลับมาแน่แต่ไม่รู้มาตอนไหนเครือจนกระทั่งพนักงานทุกคนก็ทยอยออกไปจากห้องจนหมดแล้วเขาก็รีบเผ่นแนบออกจากห้องทันทีก่อนที่จะมีพนักงานชุดใหม่เข้ามาอีก พี่ชายของเขาหายตัวไปต้องเกี่ยวกับเลขาคนเก่งที่เพิ่งจะลาออกไปแน่ๆเขาจะต้องทำทุกวิถีทางให้พี่คิงกลับมาทำงานได้โดยไวเพื่อให้ชีวิตอันสองบสุขของเขาจะได้กลับคืนมาเหมือนเดิมณคฤหาสน์ตระกูลอัยรากิฟได้ยินเสียงเคาะประตูตั้งแต่เช้าตรู่เมื่อเปิดประตูออกมาพบว่าเป็นน้องชายจึงถามว่า มีอะไรหรือเปล่าทำไมมาหาพี่แต่เช้าเชียวเก่งมองซ้ายมองขวาแล้วกระซิบกระซาบว่าผมจะพาพี่กิฟไปที่ที่หนึ่งกิฟเลิกคิ้วสูงด้วยความสงสัยกับท่าทีที่มีลับลมคมในเอาหน้าพี่ไปถึงแล้วจะรู้เองได้ขอเวลาพี่เปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งผมไปรอพี่ข้างล่างนะ จ๊ะกิ๊บปิดประตูห้องแล้วกลับเข้าไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดสุภาพเพื่อออกไปกับน้องชายสองพี่น้องตระกูลอัยราเดินตามกันไปยังหลังวัดแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์นักเธอพาพี่มาเยี่ยมแม่ออนเหรอหญิงสาวเอ่ยถามขณะที่เดินตามน้องชายไปยังที่ตั้งของที่บรรจุอัฐิของแม่ เธอยังจำเส้นทางนั้นได้ดีวันนั้นงานศพของแม่ถูกจัดขึ้นเงียบๆมีเพียงคนรู้จักแค่ไม่กี่คนที่มาร่วมงานเก่งหยุดเดินแล้วหันกลับมาตอบพี่สาวเสียงเบาว่าผมพาพี่มาคืนให้แก่ครอบครัวของพี่ต่างหากกิ๊บขมวดคิ้วน้องชายของเธอยิ้มให้น้อยๆแล้วพยักพเยิดให้เธอมองไปที่เจดีย์สีขาวองค์หนึ่ง เธอเห็นชายชราผมขาวโพลนทั้งศีรษะจับไม้กวาดด้วยมืออันสั่นเทากำลังปัดกวาดเศษใบไม้ทำความสะอาดรอบๆเจดีย์องค์นั้นพ่อเสียงเอ่ยแผ่วเบาลอยออกมาจากปากของหญิงสาวจากนั้นเธอก็หันกลับไปถามน้องชายว่า พ่อมาทำอะไรที่เจดีย์แล้วในนั้นใส่กระดูกของใครไว้ กระดูกแม่อ่อนไงเก่งเรียกเมียอีกคนของพ่อตามพี่สาวเขาตั้งใจพาพี่สาวมาแอบดูพ่ออยู่ห่างๆพี่จำได้ว่าพี่นำกระดูกแม่อ่อนใส่ไว้ในกำแพงวัดหลังจากที่พี่ไปเรียนที่กรุงเทพพ่อก็บริจาคเงินให้กับทางวัดและขอสร้างเจดีย์ที่สวยที่สุดเพื่อบรรจุกระดูกของคนที่ท่านรัก เก่งมักจะเห็นพ่อมาวัดบ่อยๆและหายไปเป็นเวลานานๆด้วยความสงสัยว่าพ่อไปทำอะไรจึงแอบตามพ่อมาเขาจึงได้ล่วงรู้ความลับนี้ของพ่อกิ๊บน้ำตารื้นขึ้นมาขณะที่รับฟังน้องชายเล่าต่อไปว่า พ่อมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่ออนเป็นประจำผมคิดว่าพ่อคงจะเสียใจและรู้สึกผิดต่อแม่ออนมาก จึงอยากทำสิ่งนี้เพื่อชดใช้ความผิดเผื่อว่าแม่ออนที่อยู่บนสวรรค์จะยกโทษให้ท่านหญิงสาวน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวพี่กิ๊บครับในชีวิตคนเราล้วนเคยตัดสินใจผิดพลาดด้วยกันทั้งนั้นแต่เมื่อท่านรู้ว่าตัวเองทำผิดท่านก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะชดเชยความผิดนั้นขอเพียงพี่เปิดใจยอมให้อภัยแล้วพี่จะรับรู้ว่าความรักของพ่อมีให้พี่เสมอ ตอนนี้ดวงตาของกิ๊บพร่ามัวไปด้วยน้ำตาหมดแล้วเก่งจึงเอื้อมมือมาจับจูงพี่สาวไปหาพ่อของเรากันเถอะครับกิ๊บเก่งเสียงแหบแห้งของชายชราอุทานขึ้นเมื่อจู่ๆทั้งสองคนก็ปรากฏตัวขึ้น แต่เมื่อแลเห็นใบหน้าลูกสาวที่นองไปด้วยน้ำตาเขาก็ถามขึ้นด้วยความตกใจว่า หนูกิ๊บเป็นอะไรร้องไห้ทำไมพ่อคะหนูขอโทษที่หนูเคยพูดไม่ดีกับพ่อกิ๊บร้องไห้สะอึกสะอื้นเมื่ออยู่ต่อหน้าบุพการี เธอก็เป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่งที่ยังคงโหยหาความรักจากครอบครัวไม่ต้องขอโทษพ่อไม่เคยโกรธกิ๊บแม้แต่น้อยพ่อต่างหากที่ต้องขอโทษที่พ่อไม่ได้ดูแลลูกเลย พ่อไม่ขอให้กิฟอภัยให้พ่อพ่อขอแค่กิฟได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอพ่อขหญิงสาวโผล่เข้ากอดชายชราเกือบ20 ปีแล้วที่เธอไม่เคยกอดพ่อเช่นนี้ เรื่องที่ผ่านมาให้มันจบลงเพียงเท่านี้เถอะค่ะกิฟไม่โกรธพ่อแล้วและกิฟก็เชื่อว่าแม่อ่อนก็คงยกโทษให้พ่อแล้วเช่นกัน ปนนทีเงยหน้าขึ้นมองฟ้าราวกับจะบอกคนบนนั้นว่าขอบใจนะออนที่ช่วยพาลูกสาวกลับมาหาผมอีกครั้งก่อนตายมาเถอะพวกเราไปหาแม่กันปนนทีจูงมือลูกสาวไปยังด้านหน้าของเจดีย์ตรงนั้นมีรูปของสตรีในวัยสาวใบหน้าของเธองดงามไม่แปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา คนในรูปคล้ายกับกำลังส่งยิ้มให้สองพ่อลูกอย่างมีความสุขณแผนกฝ่ายการตลาดโอ๊ยเนี่ยวันอะไรกันเนี่ยอีกิฟก็ลาออกไปแล้วบอสใหญ่ก็ไม่มาฉันจะ confirm งานกับลูกค้าก็ไม่ได้นิวนี่เดินไปบ่นไประบายความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นในวันแรกของสัปดาห์การทำงาน แต่เมื่อเรือนร่างสูงโปร่งของนิวนี่เดินผ่านบริเวณห้องน้ำเงาร่างสูงใหญ่ก็ทาบทับขึ้นที่ด้านหลังของเขานิวชะงักฝีเท้าขนที่ต้นคอลุกสู้ขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยเขารีบยกมือขึ้นไว้ท่วมหัวแล้วเอ่ยออกมาเสียงสั่นว่าเจ้าที่เจ้าทางบริษัทเจ้าขาหากนิวนี่ทำอะไรผิดไปโปรดให้อภัยสาวงามตัวน้อยๆด้วยเถิดเจ้ากะ อย่ามาตามหลอกตามหลอนนิวนี่เลยนะเจ้าคะคุณพูดกับใครเสียงใครสักคนดังขึ้นที่ด้านหลังนิวนี่สะดุ้งตกใจรีบหันหลังกลับไปมองเขากำลังจะอ้าปากกรีดอีกฝ่ายก็รีบเอามือปิดปากเขาแล้วลากเขาเข้าห้องน้ำชายไปทันทีปังประตูห้องน้ำถูกชายคนนั้นถีบปิด เขาดันนิวนี่ติดผนังห้องน้ำโน้มใบหน้าหล่อเหลาเข้าไปใกล้แล้วสั่งเขาว่าห้ามร้องแล้วผมจะปล่อยนิวนี่พยักหน้ารับรัวดวงตาของเขายังเบิกกว้างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นคุณเคฉุดเขาเข้ามาในห้องน้ำชายคิดไม่ถึงว่ารองประธานบริษัทยักษ์ใหญ่จะเป็นประเภทชอบดักปล้นสวัสดหน้าห้องน้ำหล่อหล่อกล้ามแน่นๆขาวๆแบบคุณเคเนี่ยอีนิวนี่ยอมค่ะนี่คุณคิดอะไรอยู่ทำไมทำตาลอยแบบนั้นเค้กมดคิ้วถามเปล่าเปล่าค่ะนิวนี่รีบเช็ดน้ำลายที่กำลังไหลยืดออกมาเพราะจินตนาการเตลิดไปไกลแล้วคุณเคฉุดเอ้ยพานิวมาที่นี่ทำไมคะชายหนุ่มบิดนิ้วมืออย่างเขินอายราวกับเด็กสาวอายุ18ที่กำลังอยู่ต่อหน้าชายคนรัก ผมอยากรู้ว่าที่พี่ชายผมหายตัวไปเป็นเพราะเพื่อนคุณใช่ไหมคนที่กำลังเขินอายได้ยินอีกฝ่ายเอาความผิดมาป้ายเพื่อนสนิทเขาก็โมโหขึ้นมาแทนเพื่อนทันทีเพื่อนฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ท่านประธานบริษัทหายตัวไปไหนแม้แต่คุณที่เป็นน้องชายยังไม่ทราบแล้วกิฟมันจะทราบได้ยังไง นี่คุณนิวอย่าเพิ่งรนได้ไหมตอนนี้บริษัทกำลังวุ่นวายไม่ใช่สิต้องเรียกว่าสันตรวินาศมากพวกเราต้องช่วยกันหาพี่คิงให้พบก่อนที่สถานการณ์มาจะแย่ไปกว่านี้เคเอ่ยเสียงเข้มขึ้นเหตุการณ์ข้างอนอกวุ่นวายมากไม่ว่าเขาจะเดินไปไหนทุกคนล้วนแต่เอาปัญหาเอางานมาให้เขาช่วยแก้ช่วยทำจนเขาต้องคอยหลบหลบซ่อนๆแบบนี้ ผมว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวกับเพื่อนคุณแน่ดังนั้นคุณต้องช่วยผมตามหาพี่คิงให้พบทำไมคุณไม่ถามคุณแม่คุณและอย่าเอาแต่โทษเพื่อนฉันนิวนี่ขึ้นเสียงต่อให้หล่อจนใจละลายแต่อย่าคิดมาแต่ต้องเพื่อนสนิทไม่งั้นแม่วีนแน่หมายความว่าไงคุณแม่เกี่ยวอะไรด้วย เค้กมดคิ้วแน่นงงไปหมดแล้วทุกอย่างมันดูยุ่งเหยิงไปหมดช่างเถอะเรื่องมันจบไปแล้วฉันขอตัวค่ะนิวนี่กำลังจะก้าวออกจากห้องมือแกร่งก็คว้าข้อมือของเขาเอาไว้แล้วดึงกลับมาคุณจะไปไหนทั้งนั้นไปได้จนกว่าจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ผมฟังก่อนแรงกระชากพร้อมกับน้ำเสียงสั่งอย่างดุดันนั้นทำให้นิวถึงกับเคลิบเคลิ้ม